เอาแหละ ไม่ว่าเลย ทีนี้เราก็จะมารอให้แกะมัน เฮ้ย แกะเกิดแล้วเว้ย เฮ้ย โชคดี คือต้นไม้เราไม่ได้ตัด เราก็จะมา ตอนแรกเก่ามา ทำให้เรา ตัวอะไรวะ ก็ไม่รู้ ก็อย่างที่บอกอะครับ มันไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า ก็หาอะไรไปเผากัน จะได้เอาไว้มีประโยชน์บ้าง มีประโยชน์ เราจะไปลุยนรกกัน เรามีเบ็ดตกปลาแล้วนี่ว่า เรา EP นี้เราก็มานั่งตกปลากันก็ได้ เพื่อจะได้ของดีๆบ้าง เราไม่มีของอะไรดีๆ เราชิ้น EP นี้ยาวๆนะครับ ตัวเนี่ย ต้องการปลาอะไรวะ ไม่ต้องอะ โอ้ ได้ปลาไวจัง แต่ว่าแถวนี้ปลาเยอะครับ เราจะได้มีอาหารกินสักที เอ้า เดี๋ยวเราให้ monster มันเกิดนะ แกะเกิดเป็นอะไรที่น่าดีใจมาก เราจะได้นอนสักที เป็น EP ที่น่าเบื่อมาก การตกปลาเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อหรอกที่จริง แมงมุม creeper creeper อย่าไปเข้าใกล้ creeper นะ เดี๋ยวตาย นี่ขนาดแบบไม่มืดแล้วนะเนี่ย โอ้ย ครีปเปอร์ยังเกิดได้เลยอะ อย่าไปยุ่งกับมัน บ๊ายบายครับ เราจะมาโม้กันนะครับ คือตอนนี้แบตเราเหลือ 5% แล้ว แล้วก็ 15 สเกลตัน ใส่เกราะด้วยเว้ย แล้วแบบธนูเข้านรกแล้ว สเกลตันเข้านรกไปแล้วครับ ไม่ให้ชุดเกราะเราอีก โอ้ จะบ้าตาย ให้ แล้วก็มันจะไม่ให้ชุดเกราะเราซะแล้ว โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แบตจะหมดแล้วเนี่ย ฮาโลวีน บ๊ายบายครับผม ยินดีต้อนรับน้องใหม่คือน้องแกะครับ บ๊ายบายครับ